มนุษย์เองบุคคลทั้งหลายทั้งแหล่เองอ่ะ จะต้องรวมกันเป็นสังคม สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านครับสวัสดีครับอาจารย์ได้รับมอบหมายนะครับจากมหาวิทยาลัยนะครับให้ดำเนินการสอนและก็รับผิดชอบในส่วนของวิชากฎหมายปกครองนะฮะวันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งนะครับที่อาจารย์จะได้พบกับนักศึกษานะครับอาจารย์ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับอาจารย์ชื่ออาจารย์เผ่าพงศ์ฟอร์ดสูงเนินครับอาจารย์จบการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับนิติศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง เนติบัณฑิตไทยประกาศนียบัตรผู้สอบผ่านวิชาว่าความทนายความประกาศนียบัตรผู้สอบผ่านหลักสูตรกฎหมายปกครองและวิธีพิจารณาความปกครองที่รับรองโดยตุลาการศาลปกครอง และก็ผู้ผ่านการอบรมที่ปรึกษากฎหมายของศาลที่มีอำนาจพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัว นะครับสำหรับวันนี้นะอาจารย์ได้รับมอบหมายให้กล่าวถึงตัวกฎหมายปกครองนะครับ ก่อนที่เราจะทราบถึงกฎหมายปกครองนะครับนักศึกษาอาจารย์อยากจะให้เรารู้ถึงภาพกว้างก่อน ในตัวกฎหมายปกครองเองครับนักศึกษากฎหมายปกครองเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายมหาชน กฎหมายมหาชนเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะขออนุญาตไล่เลียงย้อนขึ้นไปหาคำว่ากฎหมายนะครับเพื่อให้เราเห็นภาพกว้างของผืนป่าก่อนก่อนที่เราจะไปเจาะที่ต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่งครับนักศึกษา เราต้องเห็นภาพกว้างก่อน กรณีนี้อาจารย์จะพูดถึงกฎหมายกฎหมายมหาชนแล้วเราก็ค่อยมาเรียนกฎหมายปกครองนะครับ แต่สำหรับวันนี้จะเป็นการเกริ่นนำนะครับในบทนำเบื้องต้นนะครับในส่วนของกฎหมายครับนักศึกษา กฎหมายเนี่ยท่านอาจารย์ศาสตราจารย์โภคินพลกุลเป็นปรมาจารย์ทางด้านกฎหมายนะครับก็ได้ให้คำนิยามของคำว่ากฎหมายไว้ว่า เป็นสิ่งที่ผูกพันแน่นแฟ้นกับสังคม นักศึกษาอย่าลืมครับในสังคมหนึ่งๆครับมีนักศึกษามีอาจารย์มีพ่อมีแม่ครับ ก่อนที่จะมาเป็นสังคมได้ครับคือเกิดมาตัวคนเดียวก่อนครับในสมัยก่อน แต่ละคนก็เกิดมาตัวคนเดียวเกิดมาตัวคนเดียวครอบครัวเดียวหลังจากนั้นก็มารวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับ ก่อตั้งสังคมขึ้นมาก่อตั้งชุมชนขึ้นมาเพราะฉะนั้นนักศึกษาจะเห็นได้ว่ามนุษย์เองบุคคลทั้งหลายทั้งแหล่เองอ่ะ จะต้องรวมกันเป็นสังคม ทีนี้การรวมตัวกันเป็นสังคมเนี่ย สังคมมันจะสงบสุขได้ มันจะอยู่ได้อย่างผาสุกจะต้องมีกฎเกณฑ์มีระเบียบมีแบบแผนกำหนดความประพฤติของคนในสังคมนั้นไว้ครับ ทีนี้อาจารย์ถามว่าไอ้ตัวกฎเกณฑ์ตัวแบบแผน ตัวระเบียบที่กำหนดความประพฤติของคนในสังคมนั้นน่ะ ใช่กฎหมายไหม นักศึกษาค่อยๆคิดตามอาจารย์นะครับว่ามันใช่กฎหมายหรือเปล่า อาจารย์ให้หลักคิดอย่างนี้ครับ การที่เราจะบอกได้ว่ามันเป็นกฎหมายหรือไม่ นักศึกษาต้องดูตรงนี้ครับ กฎเกณฑ์ แบบแผน ระเบียบ ที่ควบคุมความประพฤติของมนุษย์นั้นมีสภาพบังคับหรือไม่ มีสภาพบังคับหรือไม่ก็คือคำว่า sanction ต้องมีสภาพบังคับ เพราะฉะนั้นให้หลักอย่างนี้ครับ จะเป็นกฎหมายได้ต้องมีสภาพบังคับ กฎเกณฑ์แบบแผนความประพฤติจะเป็นกฎหมายได้ต้องมีสภาพบังคับ ถ้ากฎเกณฑ์นั้นไม่มีสภาพบังคับ ก็ไม่ถือว่าเป็นกฎหมาย แต่อาจจะเป็นแค่กฎที่ใช้ในกลุ่มเล็กๆ กลุ่มคนเล็กๆ ชุมชนเล็กๆ นะฮะ ทีนี้ก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นบรมาจารย์ทางด้านกฎหมาย ท่านอาจารย์หยุดแสงอุทัย ก็ได้แบ่งกฎหมายออกเป็นสองอย่างครับ หนึ่ง กฎหมายตามเนื้อความ สอง กฎหมายตามแบบพิธีฮะ กฎหมายตามเนื้อความเนี่ยคือกฎหมายที่มีความเป็นกฎหมายโดยแท้ ที่มีความเป็นกฎหมายโดยแท้ หากผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตาม ก็จะต้องได้รับโทษตามกฎหมายที่กำหนดไว้ ตัวกฎหมายตามเนื้อความแบ่งองค์ประกอบได้ห้าอย่างครับ หนึ่ง ต้องเป็นข้อบังคับ ต้องเป็นข้อบังคับ ข้อบังคับคืออะไรครับนักศึกษา คือข้อที่กำหนดว่าต้องเป็นอย่างนั้น ต้องทำอย่างนี้ ถ้าไม่ทำจะเป็นยังไง นี่คือข้อบังคับ นี่คือองค์ประกอบข้อที่หนึ่ง องค์ประกอบข้อที่สอง ข้อบังคับนั้นต้องเป็นข้อบังคับของรัฐ เป็นยังไงครับ ก็ไอ้ข้อบังคับที่อยู่องค์ประกอบข้อหนึ่งนั่นแหละ ต้องมาจากรัฐครับ ต้องมาจากรัฐาธิปัตย์ มาจากผู้มีอำนาจสูงสุด ไม่ว่าจะได้อำนาจมายังไงก็ตาม ถ้าเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดนั่นคือรัฐ รัฐาธิปัตย์ นี่คือองค์ประกอบข้อที่สอง องค์ประกอบข้อที่สามครับ ข้อบังคับนั้นต้องกำหนดควบคุมพฤติกรรม อย่างเช่น การฆ่าคนเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง กฎหมายก็ต้องเขียนไว้ครับ ว่าฆ่าคนไม่ได้นะ เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ข้อที่สี่ครับ องค์ประกอบข้อที่สี่ ข้อบังคับนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมของมนุษย์ อาจารย์เติมคำว่ามนุษย์เข้าไปต่อจากข้อที่สาม สรุปรวบยอดอย่างนี้ฮะ องค์ประกอบข้อที่สี่ ควบคุมพฤติกรรมของมนุษย์ ข้อบังคับที่เราไล่เรียงมาตั้งแต่องค์ประกอบข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม แล้วก็มาจบที่ข้อที่สี่ ก็คือควบคุมพฤติกรรมของมนุษย์นั่นหมายความว่า มนุษย์จะไปฆ่าคนก็ไม่ได้ จะไปทำสิ่งผิดกฎหมายก็ไม่ได้ ขายยาเสพติดก็ไม่ได้ เพราะกฎหมายเขียนไว้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนักศึกษาดูตัวอย่างนี้ครับ สุนัขของเราครับ วิ่งอยู่หน้าบ้านครับ วันดีคืนดีครับ มีคนเดินผ่านหน้าบ้าน อยู่นอกรั้วฮะ ไปกัดขาเขาเข้าครับ ได้รับบาดเจ็บครับ เข้าองค์ประกอบข้อที่สี่ไหม ข้อบังคับนั้นใช้เพื่อบังคับควบคุมพฤติกรรมของมนุษย์ อ่ะเดี๋ยวคิดตามนะฝากไว้ตัวอย่างนี้ อีกตัวอย่างหนึ่งครับ สุนัขไม่มีเจ้าของ ที่เราเห็นตามท้องถนนนี่ฮะวิ่งไปกัดคนที่เดินผ่านมา สุนัขตัวนี้ จะต้องได้รับโทษหรือเปล่ามีสภาพบังคับมีข้อบังคับกับสุนัขตัวนี้หรือไม่ คำตอบครับ ไม่มี เพราะข้อที่สี่คืออะไรครับองค์ประกอบ ข้อบังคับนั้นใช้ควบคุมพฤติกรรมของมนุษย์เท่านั้นไม่นับรวมกับสัตว์ มนุษย์เท่านั้น ทีนี้ ย้อนกลับไปที่ตัวอย่างที่หนึ่งครับ สุนัขที่กัดคนนั้นน่ะเป็นสุนัขที่มีเจ้าของ เพราะฉะนั้น เมื่อมีเจ้าของแสดงว่าอยู่ในความครอบครองของเจ้าของมีคนมีเจ้าของเป็นผู้ครอบครองอยู่ เมื่อไปกัดคนอื่นเข้า แบบนี้เจ้าของก็ต้องรับผิดแทนสุนัขต้องจ่ายค่าปรับไป หรือถ้าไม่จ่ายค่าปรับก็อาจจะต้องได้รับการ คุมขัง แทนค่าปรับ ก็ว่ากันไปเป็นประมวลเป็นกฎหมายอาญาเป็นกฎหมายแพ่งเรื่องชดใช้ค่าเสียหายไปนะครับเข้าใจจุดนี้นะว่ามันควบคุมพฤติกรรมของมนุษย์จะเอา หมาเอาสุนัข ไปเข้าคุกไปเสียค่าปรับไม่ได้ ไม่ได้ครับ และองค์ประกอบข้อสุดท้ายครับข้อที่ห้า ต้องมีสภาพบังคับ ข้อบังคับนั้นต้องมีสภาพบังคับก็กลับมาที่ความเห็นของท่านอาจารย์โภคินที่กล่าวไว้ตอนต้นว่ากฎหมายต้องมีสภาพบังคับสภาพบังคับก็คือหากเราไม่ปฏิบัติตามจะมีโทษหากเราฝ่าฝืนจะมีโทษ เราผ่าไฟแดงครับมีโทษไหมมีโทษปรับ เดี๋ยวก็มีใบสั่งครับส่งไปที่บ้านเรา เราก็มีหน้าที่ต้องไปจ่ายค่าปรับตามใบสั่ง นี่ฮะนี่คือ อย่างที่หนึ่งที่อาจารย์บอกว่าเป็นกฎหมายตามเนื้อความ อันนี้ เป็นความเห็นของท่านอาจารย์หยุดแสงอุทัยอย่างที่หนึ่ง แล้วอาจารย์หยุดแสงอุทัยก็แบ่งออกเป็นประเภทที่สองที่อาจารย์กล่าวไว้แล้วก็คือกฎหมายตามแบบพิธี ดูตรงนี้ กฎหมายตามแบบพิธีเนี่ยโดยสภาพนะครับจะไม่มีสภาพบังคับ จะไม่มีการบังคับเมื่อกระทำความผิดเอาไปขังคุกเอาไปเสียค่าปรับไม่มีครับ แต่เป็นกฎหมายได้ สงสัยไหมครับว่าทำไมเป็นกฎหมายได้ เป็นกฎหมายได้ก็เพราะว่าดันมีกฎหมายที่ใหญ่กว่าครับอย่างเช่นกฎหมายรัฐธรรมนูญ เขียนไว้เลยว่า ให้เป็นกฎหมาย ให้กฎหมายแบบนี้เป็นกฎหมายทั้งที่ไม่มีสภาพบังคับเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นมันจะมีกฎหมายอยู่สองประเภทประเภทที่เป็นกฎหมายโดยเนื้อแท้เมื่อกระทำความผิดจริงได้รับโทษนี่คือกฎหมายตามเนื้อความนี่คือเนื้อแท้ กับอีกประเภทหนึ่งกฎหมายตามแบบพิธีนี่คือ ไม่มีสภาพบังคับเลย แต่ดันเป็นกฎหมายก็เพราะว่ามีวิธีการมีพิธีการเขียนไว้ให้เป็นกฎหมายยกตัวอย่างเช่นรัฐธรรมนูญเขียนไว้ ดูตัวอย่างตัวนี้นะฮะ พระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปีแผ่นดิน ไอ้ตัวพระราชบัญญัติตัวนี้ครับนักศึกษาเขาจะพูดถึงงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่เราเห็นเมื่อเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาที่รัฐบาลกับฝ่ายค้าน อภิปรายกันเรื่องงบประมาณ ว่าจะซื้อเรือดำน้ำจะซื้อรถถัง จะซื้อวัคซีนเนี่ยที่เขาถกเถียงกันตัวงบประมาณตัวนี้ฮะนักศึกษาเราต้องเอาเข้าสภาแต่นักศึกษาเห็นได้ว่างบประมาณตัวนี้เมื่อออกมาแล้วมันจะไม่มีการกำหนดว่าต้องเอา คนนี้กระทำความผิดไปเข้าคุกคนนี้ไปเสียค่าปรับไม่มีครับเขาไม่พูดถึง ตัวกฎหมายงบประมาณจะพูดแค่ว่าปีนี้ประเทศไทยจะใช้งบประมาณจำนวนกี่ล้านล้านบาท จะโอนจะเอาให้กระทรวงการคลังกี่บาทให้กระทรวงกลาโหมกี่บาทให้กระทรวงนั้นกระทรวงนู้นกระทรวงนี้กี่บาท กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยคือกฎหมายงบประมาณพูดถึงแค่นี้นะครับจะไม่ได้พูดถึงอัตราโทษเพราะนั้นนักศึกษาแยกออกแล้วนะว่ากฎหมายตามเนื้อความกับกฎหมายตามแบบประเพณีมันต่างกันยังไง นะครับแต่ก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่ากฎหมายตามแบบประเพณีก็เป็นกฎหมายเช่นเดียวกัน นะครับสรุปอาจารย์สรุปคำว่ากฎหมาย สรุปให้นักศึกษาฟัง กฎหมายก็คือสิ่งที่กำหนดควบคุมนะความประพฤติความสงบสุขความผาสุกของคนในชุมชน ให้อยู่กันอย่างสงบเรียบร้อยนะบนพื้นฐานของศีลธรรมอันดี ตัวกฎหมายเนี่ยจะมีสภาพบังคับ ยกเว้นกฎหมายตามแบบพิธีเนี่ยเป็นข้อยกเว้นไม่ต้องมีสภาพบังคับ แต่นักศึกษาก็จะเห็นและก็จะเห็นอีกอย่างหนึ่งว่าตัวกฎหมายเนี่ยแยกออกต่างหากจาก ขนบธรรมเนียม แยกออกจากศาสนา แยกออกจาก ศีลธรรม แต่ไม่ได้แยกอย่างชัดเจน แต่ที่อาจารย์บอกว่าทำไมมันแยกออกจากศาสนานักศึกษาดูนะ บางอย่างเป็นเรื่องที่ผิด กฎหมาย แต่ไม่ผิดศีลธรรม บางอย่างผิดศีลธรรมแต่ไม่ผิดกฎหมาย ยกตัวอย่างที่เราเห็นล่าสุดครับ กฎหมายเรื่องการทำแท้ง ในศาสนาพุทธครับนักศึกษาการทำแท้งเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นสิ่งที่บาปอ่ะไม่ใช่ผิดกฎหมายอาจารย์ขออภัยครับเป็นสิ่งที่บาปมากเลย เราฆ่าคนหนึ่งคนนะในศาสนาพุทธ แต่ณปัจจุบันครับ กฎหมายทำแท้งเขียนใหม่ครับอายุครรภ์ไม่เกินสิบสองสัปดาห์ครับ หรือว่าครรภ์นั้นน่ะ หญิงที่ตั้งครรภ์นั้นเกิดจากการถูกข่มขืน เห็นไหมเขาไม่ได้เขาไม่ได้อยากที่จะมีลูกครับ แต่เขา ถูก ผู้ร้าย ถูกผู้ชายมาฉุดไปข่มขืนเนี่ยแล้วเขาท้องขึ้นมา แบบนี้ทำยังไงครับ ลูกต้องเกิดมาแล้วความรักที่แม่ให้กับลูกจะเป็นยังไง ถ้าเจอแม่เจอคนที่พร้อมจะรับก็ดีไปแต่ถ้าหญิงไหนที่รู้สึก เขาเรียกว่าอ่อนแอต่อเรื่องนี้เขาก็ไม่อยากที่จะจะมีไว้เพราะฉะนั้นตรงนี้กฎหมายก็เขียนว่าเราสามารถทำแท้งได้หากเกิดกรณีแบบนี้ หากเกิดกรณีแบบนี้ หรืออีกกรณีหนึ่งครับ ทารกที่เกิดขึ้นมาครับเราไปหาหมอไปอุลตราซาวน์นะฮะ ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ หมอพบว่า หัวใจไม่โต หรือไม่มีขา ไม่มีแขน อย่างเงี้ยกฎหมายบอกว่า ก็สามารถทำแท้งได้ เอาออกได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดมาปุ๊บเด็กก็จะมีความ ไม่สมบูรณ์ในด้านร่างกาย พิกงพิการก็ว่ากันไป แต่ในทางศาสนานักศึกษาเห็นได้ว่า มันคือ บาป ศาสนาก็จะมองในมุมมองของดีชั่วนะฮะแต่กฎหมายก็จะมองอีกแบบหนึ่งณสังคมปัจจุบันอ่ะนักศึกษาเข้าใจคำว่ากฎหมายแล้วนะ ที่อาจารย์จะข้ามไปให้นักศึกษาเห็นภาพอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบระบบของกฎหมาย ว่ามันมียังไงบ้าง ในประเทศที่ปกครองโดยเสรีประชาธิปไตยครับ ในประเทศที่ปกครองใน ระบอบเสรีประชาธิปไตยเนี่ยเขาจะมีระบบกฎหมายที่ใช้อยู่สองระบบ เขาแบ่งเป็นสองระบบ หนึ่ง common law หรือ common law system ระบบกฎหมายแบบจารีตประเพณีหรือไม่เป็นลายลักษณ์อักษร สอง civil law system ระบบประมวลกฎหมาย หรือกฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษร เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วว่าตัวประเทศนะที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยเสรีประชาธิปไตยเขาใช้กฎหมายอยู่สองระบบนี้เท่านั้น